สวัสดีครับ พบกับการแข่งขันกีฬาคริกเก็ต ซึ่งจัดขึ้นในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด ประเทศ ส่วนจะมีประเทศไหนได้เหรียญรางวัลอะไรบ้าง มาติดตามกันครับ การแข่งขันกีฬาคริกเก็ตในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้รับเหรียญรางวัลดังต่อไปนี้ อันดับที่หนึ่ง ประเทศกัมพูชา สามเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน รวมเป็นสี่เหรียญ อันดับที่สอง ไทย สามเหรียญทอง หนึ่งเหรียญทองแดง รวมเป็นสี่เหรียญ อันดับที่สาม อินโดนีเซีย หนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทองแดง รวมเป็นสี่เหรียญ อันดับที่สี่ สิงคโปร์ หนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญทองแดง รวมเป็นสามเหรียญ อันดับที่ห้า มาเลเซีย สามเหรียญเงิน สามเหรียญทองแดง รวมเป็นหกเหรียญ อันดับที่หก ฟิลิปปินส์ สองเหรียญเงิน รวมเป็นสองเหรียญ อันดับที่เจ็ด เมียนมา หนึ่งเหรียญทองแดง รวมเป็นหนึ่งเหรียญ ส่วนบรูไน ลาว ติมอร์เลสเต้ และเวียดนาม ไม่ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ รวมเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาคริกเก็ตทั้งหมด แปด เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง รวมเป็นเหรียญทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ